เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับรายการ Joker Black สี่สิบเจ็ด อีกเช่นเคยนะครับผมมาอยู่กับผม Joker Black สี่สิบเจ็ด วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า The Bar The Boba Tea Shop นั่นเองนะครับก็คือเป็นเกมเกี่ยวกับการทำชาหรือว่าเป็นเกมน้ำชาผีน้ำชาอะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆเลยคือผมไม่ไว้ใจอีเจที่ยืนอยู่ในปกคลิปปกเกมตรงนั้นนะครับคือวันนี้จะเป็นเกมผีอินดี้ยังไงก็คือกลับมา comeback เปิดมาก็เป็นเกมผีอินดี้เลยครับก็คือน่ากลัวมากก็คือเราจะมาดูกันดีกว่าว่าอีเจเนี่ยคือเห็นหน้าปกอ่ะมันก็เป็นคนแหละแต่ว่ารู้สึกผมรู้สึกไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับคำเตือนเกมนี้มีคอนเทนต์ที่เสียงดัง jump scare ใครเป็นโรคหัวใจก็ระวังด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้มีการใช้คำหยาบคายใครที่ไม่ชอบคำหยาบคายก็หลีกเลี่ยงได้นะนี่ก็เป็นเวลาห้าปีแล้วในที่สุดฉันก็ได้เงินมาพอสักทีที่เป็นเงินของตัวเองที่จะเป็นเจ้าของร้านบาร์ Boba Tea Shop เป็นของตัวเองที่นี่มันความรู้สึกความรู้สึกนี้ moment นี้เหมือนมันก็นานมามากแล้วในที่สุดฉันก็ได้จ่ายเงินแล้วก็ที่จะเปิดร้านในฝันของฉันสักทีฉันเอาทุกๆอย่างมาไว้ที่สถานที่นี้แล้วฉันไม่อยากให้มันผิดพลาดไม่อยากให้มันเขาเรียกว่าไงล้มเหลวอะไม่อยากให้ธุรกิจล่มนะครับโอ้ Field Store Signature คือเราเป็นเจ้าของร้านเองเลยนะเนี่ยอยู่ชั้นบนสูงด้วยดูจากวิวนะครับเราไม่ได้อยู่ตามป่าตามแบบว่าตามปั๊มน้ำมันหรือใดๆแต่เราอยู่ในสถานที่โหยไอ้เหี้ยร้านอย่างหรูห้องน้ำแม่งอย่างอย่างแย่เลยว่ะ <laughs> ห้องน้ำแม่งอย่างกับหลุดมาจากเกม Silent Hill อะนะกูปิดดีกว่าทำไมนายไม่จ้างช่างมาทำความสะอาดห้องน้ำสักคนสองคนแอบแอบได้ปะอ้าวแอบได้แล้วโอ้โหรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะไม่ยังไม่ต้องใช้แก้วอ๋อต้องไปเปิดร้านก่อนโอเคโอ้ยโยนเลยด้วยโยนแม่งเลยโยนแม่งเลยสามารถเปิดปิดได้โอเคเปิดปิดได้ก็เท่านั้นนะกันอะไรไม่ได้หรอกจะผีอะคนโรคจิตอะไรกูก็โดนอยู่ดีอะร้านเปิดแล้วครับอลิชัยมาเซยินดีต้อนรับสู่ร้านโบบาช็อปทีนะครับใครที่อยากจะเข้ามาสั่งชาก็สามารถนั่งรอสวัสดีครับเจ๊ใส่แว่นดำมาจ้ะเออพออ๋อนี่เป็นเวลาเปิดร้านใช่ไหมอ่ะใช่ครับตอนนี้เรามีโบบามิลชาโบบาชานมโอเคโอเคอยากได้โบบาชานมใช่ป่ะจัดไปดิรออะไรอ่ะฮะอ๋อกู <laughs> ปิดฝาเลย นี่ เหี้ย empty ก็เสิร์ฟไม่ได้เรื่องมากว่ะเอาไปแค่นี้แหละ เฮ้ยเจ๊เอาไปแค่นี้แหละ มา ไม่ได้เกมไม่เดินดิ ใส่หลอดให้ด้วย โอ้ยแค่นี้เออ ชานมมึงทำ <laughs> ทั้งร้านแม่งมีอยู่ถังเดียว ทั้งร้านมีชานมอยู่ <laughs> ออเดอร์เดียวเอาไปเลย แถมแถมแก้วเปล่าด้วย มา อ่ะชานม แล้วนี่ไม่ใช่ชานมเออกดกิ่งก่อนเนาะ ต้องกดออเดอร์ไหม เอาไปดีเป็นชาที่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งอะเนาะน้อง กินได้ปะ แบบอุ่นๆเลยนะ มาจากร้านน่ะนะ นี่ เสิร์ฟดีครับพี่โอ้โห ขอบคุณค่ะ โฮ้ย เหี้ยโอ้โห เกมขายชานี่เอง ที่ไหนได้นึกว่าเกมผี มึงอยากให้กูออกไปได้นะมึงไม่น่าไปเปื้อนอะไรมาวะลุง คนทำถนนมาเนี่ยอืมเดี๋ยวนี่นี่ก็อยู่บนชั้นที่หกสิบหรือห้าสิบมันเนี่ยทำไมมันขึ้นมาง่ายได้จังวะ เอ้ย มีอะไรให้ดื่มไหม มีชานม อ่า ทาปิทาปิโอกะ แล้วก็ รู้จักชาบาโบไหมแนะนำไปอันที่เมนูยอดฮิตที่สุด โอเคได้งั้นจัดชานมมาอันนึงสำหรับลูกชายฉันเหรอแล้วก็อีกอันนึง ไม่เอาไข่มุก สำหรับฉันเอง และฉันก็ไม่แน่ใจว่า มัน อ๋อฉันเชื่อว่ามันต้องอร่อยแน่นอนโอเค สำหรับลูกชาย ไม่ใส่ชานมอันนี้สำหรับลุงแล้วกัน ลุงไม่ใส่ ปุ๊บ อ่ะแล้วก็สำหรับลูกชายใส่มุก ของของถนัดเลยบอกเลย ของถนัดพี่ เรื่องทำเสิร์ฟออเดอร์เนี่ยโคตรเซียนไป ดีเบเตอร์โอ้ยดีมากเลยเนี่ย คราวหน้ามึงเจอแน่เสิร์ฟแต่แก้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเด็ก สวัสดีครับผมขอ boba tea shop ผมขอ boba ชานม พี่สาวด้วยเอ้ากูลืมดูออเดอร์เมื่อกี้ ไม่ใส่ชาเสิร์ฟได้เปล่า กูไม่ปิดฝาด้วย นี่ ไม่ปิดฝาไม่ได้เออ เหี้ย อ้าวหก โอ้ แม่ง กินเยอะๆ โอ้ยเฮีย เอ็กซ์ตร้าไข่มุก อ๋อได้แค่สามถ้วย เออ ไปน้อง พอ ไม่ถูกใจอีกไปน้อง ไม่ชอบอีก ยังไงวะยังไงอะ เออนั่นแหละ ขอบคุณครับ โอเคพี่สาวฉันอยากแอดสตรอเบอรี่ด้วย ลงไปในเมนู ฉันคิดว่ามันต้องขายดีแน่ๆเลย อืม โอเค เดี๋ยวต้องจดก่อนไอเดียดีนะเนี่ย ฉันคิดว่าร้านได้เวลาใกล้ปิดแล้ว แต่ว่า ค่อยทำหลังร้านปิดแล้วกัน โอ้ยหล่อว่ะเฮียมึง ไม่ต้องสั่งไอ้เฮีย อ๋อ โอ้ว้าว เนี่ยมันช่างคุณเป็นผู้หญิงที่สวยอะไรอย่างนี้ นี่ขนาดอยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์นะเนี่ย ถ้าสามารถขอชานมบาโบบาชานมไข่มุกสักอันได้ไหมขอแบบเอ็กซ์ตร้าหน่อยนะ เอาไปเลยกูมีอยู่แล้ว โอ้ขอบใจมากและอีกอย่างหนึ่งนะคุณนี่ช่างน่ารักจริงๆเลยฉันขอเบอร์ได้ไหม ให้เบอร์ปลอมไหมน้องเหลี่ยมเลย โอเคน่ารักมากแล้วเดี๋ยว ฉันจะมาสั่งชาอีก ล่าก่อนบาริสต้าสาวน่ารัก เฮ้ยเหี้ยขนลุก มึงนี่ อะไรวะเนี่ย นี่คือทั้งหมดของวันนี้แล้วสินะ ฉันต้องทำความสะอาดร้านเก็บร้านแล้วก็เตรียมสำหรับพรุ่งนี้ เก็บตังค์ สะอาดร้านเหี้ยไปแล้วลาก่อนไอ้น้อง กลับเฮ้ยเย็ดแม่เฮ้ย มึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรร้านปิดแล้ว โอ้ย ใจ หัวใจจะวาย ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณตกใจ ฉันเห็นว่าร้านมันกำลังจะปิด ฉันเลยรีบวิ่งมา ไอสัตว์กูจะตายกูเกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอเค ได้ เดี๋ยวฉันไปทำออเดอร์ให้นะ โอเคขอบคุณมากสัตว์เอ้ยเหี้ย อืมกูขอสักทีนึงเถอะวะ อืม อะไร อ่าชานม สองแก้ว กูปิดก่อน เดี๋ยวแม่งเข้ามา กูว่าทำทำอยู่แม่ง ต้องมีเหี้ยอะไรไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น มึงมันไม่ปกติอ่ะ เอาอะไร สองแก้วมึงมาคนเดียวเหรอ เอาสองแก้วเออ เกมแม่งเสียงดังสัตว์เลยว่ะคุณผู้ชม ใครไม่ชอบคำหยาบคายขออภัยนะครับ ไป ขอบคุณมากเลย ขอบคุณสุดๆ ยินดีค่ะ อีเหี้ย อีบ้า วิ่งมาทำเหี้ย ไอสัตว์ร้านกูมันอร่อยขนาดนั้นเลย อืม ไปน้ำทิ้งได้ด้วย อะไร เก็บตังค์เลย กลับร้านดิ ไม่ล้างด้วยอ่ะ กูโยนทิ้งแม่งเนี้ยแหละ ปิดประตูเลย เนี่ยเหรอที่เราต้องเอาไปใช้ผู้ขัง คือต้องทิ้งของจริงๆนะ ลิ้นพันแบบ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  ได้ กูทำความสะอาดก็ได้ เกมมันไม่เดินไงประเด็น ว่าจะเลิกเล่นเกมผี ก็เลิกไม่ได้ เซ็งว่ะ แล้วมันเอาไม้ม็อบไปถูพื้นไม่ไม่ได้เหรอ เปิดน้ำทิ้งดิ <laughs> โอ้ ทำไงต่อ อ๋อ เก็บเก้าอี้ โอเค เอาไม้ม็อบเปล่าโอ้ยกดวิ่งได้ด้วย เพิ่งรู้ เช็ดดิจังหวะเนี้ย แขกแขกแขก เวงเวงว่ะ เกมไม่เงียบเกินอ่ะ แขกแขก แขกแขกแขกกูต้องโดนแล้ว ฮึบ จังหวะนี้ ฮึบ กูต้องโดนสักสักจังสักป้างเหรอวะ ฮึบ ฮึบ อ๋อ ไงอ่ะ เก็บ อ๋อออกร้านดิ วันนี้หนึ่ง มันมีหลายวันด้วยวะ <sighs> เอาจบแล้ว <laughs> จบแล้วนะครับ เกมนี้ยังคงอยู่ในการพัฒนาความจริงแล้ว เรายินดีมากเลยที่ถ้าคุณจะ feedback เรากลับมา บางทีคุณอาจจะเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากประสบการณ์ที่คุณเล่น เพื่อแนะนำในการพัฒนาเกมต่อ แล้วถ้าเกิดคุณสนุกกับการเล่น demo ครั้งนี้ เราจะคอยอัปเดตมันตลอด แล้ว ช่วยมันเพิ่มลงใน whitelist แล้วก็กดติดตามใน Steam ด้วยแล้วกันนะ เราจะคอยแจ้งเตือนให้คุณถ้าเกิดมีการอัปเดตหรือว่าเกมเต็มมา เพราะฉะนั้นถ้าพัฒนาเสร็จ โอเคสำหรับ part นี้ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับอ่ะอ๋อ ถ้าอะไรจะกลับมาในตอน full demo มั่ง เอ้ย ไม่ใช่ อะไรจะกลับมาตอนเกมเต็ม มีชาที่เยอะขึ้นอ่าฮะ แล้วก็มีอารมณ์แล้วก็เรื่องราวของลิสาที่เต็มรูปแบบ แล้วก็จะมี jump scare แล้วก็ความน่ากลัวเยอะขึ้น เป็น jump scare แบบว่า chilling style ด้วยนะ ก็คือเป็นน่าจะเป็น jump scare แบบว่าไม่ค่อยเน้นเสียง แต่ว่าเน้นให้เราตกใจโดยแบบธรรมชาติปะโอเค โอเคสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยครับที่ติดตามช่องเราและดูมีสมาธิดูจนถึงตอนจบสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า